สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้แอดมินยามาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันนะทางไลฟ์สดใน Facebook ครับแจ้งวันหยุดใหม่ครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ปะผูสะดือบวมครับว่าเป็นสะดือใหญ่พี่น้องสะดือบวม <laughs> เบิ่งบ่คักว่าหั่นนะครับเบิ่งคักๆแล้วสะดือบวมเด้อ เออ อย่างหลอกมาเบิ่งทางนี้ เป็นไอ้พวก
ขายอยู่บ่
ควายเราเก่า
หาปัญหา
สาว
ขาย หาน้ำมันไป ขอสองร้อย
เป็นขอกันสองแบบนะ
ขอเจ็ดร้อยขออีกสองร้อยเขาค่าน้ำมันไป บ่ได้ยังหรอกหลายคนทำบ่ได้ยังดิ
สาวหน่อยงาม เดี๋ยวเพิ่นต่อราคากันอยู่ เพิ่นเพิ่นสิใจกันเนาะ
ดูว่าไงไอ้กันหางดอก กันดอก
ประกันหางดอกอ๋อ
ดูเบิ้ง
อืม กำลังสิต่อราคาอยู่
ยางนี่เพิ่งเบิ้ง
เหลี่ยมถ่ายไง เวลาเวลาเขาเจ้าต่อรองราคากันอยู่จะไปเว้าหลายมัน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 มีผลกับคนซื้อคนขายนะพยายามครับมารยาท <laughs> มารยาทในการชมนะครับ เบิ่งเงียบๆนะครับให้เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายเขาเจ้าต่อกันแล้วกันนะครับค่อยถามนะครับ บางคนว่าเอ้ยถามโลดถามโลดนะบางคนมันบ่แม่นนะพี่น้องนะครับ ครับ มันมีผลกับคนซื้อคนขายถ้าเว้าเว้าหลายนะครับ เขาเจ้าต่อกันไปมัน มันรบกวนธุรกิจนะครับ งามอยู่นะ
เบิ่งกันเลยครับ หู้
เอา
เขาพื้นหู้นะ เคยปีอยู่ดอกครับ ปีนิด นี่แหละประมาณปีปีบ่เกิน บ่เกินปีสองเดือนหรอกปีเดือนนิดๆนี่แหละกางเกงหวะ
ห้องหลายปานใดนะห้องจักบาทนั่น
ผมเปิดไปสิบ แต่เช้าก็เปิดสิบเก้าเลยแต่ผมจะขายเพิ่น
เออหมื่นเก้า
นี่ขอราคาน้ำมันเพิ่นมา
ขอ มันเปิดไว้หมื่นเก้าสมุเช้าเนาะ หมื่นเก้าเด้อ ผมกำลังต่อ กำลังต่อราคาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งโคมนี่มันได้กันหรือไม่ โคมเราเก่า ครับ
รับงานว่าได้คู่
อืมอันนี้เพิ่นสิเอากันเลยเด่น ได้กัน
เจ็ดร้อย มันจะเอาจักบาท
อืม
เดี๋ยวเขาจะไล่ใส่คากล้วยมันจะตกเท่าไหร่จริงๆนะ
อืม งามนะถามเป็นได้กันนี่หรอ ได้มาหมื่น หมื่นกว่าบาท เมื่อประมาณปีครึ่งที่แล้วเนี่ยหกหมื่นหารุ่นนี้นะ ครับ มีแต่หกหมื่นหาขึ้นรุ่นนี้ สูงยาวหางดีตัวนี้หางดีครับ หางดี เบิ่งเพิ่นสิซื้อกันบ่นะเบิ่งเพิ่นสิซื้อกันบ่นะ อ้าว เอา
เอา เอาไปมันซะก่อน
เอา ส่งค่ารถนำสองร้อย อืม อืมโอเคแล้วนั่นน่ะจบไปแล้วอืม เอาใส่ค่ารถไปให้นะ จบแล้ว จบแล้ว หมื่นห้าพัน ไปเบิ่งกันนะพี่น้องทางนี้มีมีตัวให้เบิ่งบ่นะครับ มีตัวให้เบิ่งบ่นะครับเป็นยางเลาะเบิ่งทางนี้กันนะครับ ควายเนื้อเราเปิดไว้เศร้าหาสองตัวผู้น้อยสูงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สูงร้อยยี่สิบนะครับ ควายมีอายุแล้วนะครับควายมีอายุ สูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ตัวละหมื่น เปิดไปเศร้าหา ตัวละหมื่นกว่าหมื่นสอง ตัวละหมื่นสองหมื่นสาม ผู้นะครับควายผู้น้อยผู้ ผู้ผู้ใหญ่อยู่มีมีอายุอยู่แต่ว่าตัวน้อย <laughs> นะครับ สูงร้อยยี่สิบ ตัวหนึ่งคืออ้วนเนี่ย แม่ม่านหรือแม่หมัน แม่ม่านหรือแม่หมันเอ้าเบิ่งกันนะ แม่ม่าน แม่ม่านนี่ครับ
ม่านครับ
เปิดเปิดราคาอะไรเป็นไง
เปิดราคาสามสอง
สามสิบสองเนาะ ป่านไว้จะ ท้องห้าเดือนสมมตินะครับท้องห้าเดือน สามหมื่นสองพัน ใหญ่เลยสูงร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสามเลยประมาณร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบสามนะ ถ่ายสวยถ่ายใหญ่พี่น้องผู้หางสวยนะครับ นะครับเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับเต็มดีนะ กระดานหลังประมาณเกือบสามสิบเส้นสามสิบบวกส่วงแคบดีนะครับส่วงแคบดีนะครับ นะครับ นมตึงๆอยู่นะครับ นมตึงอยู่
กินบ่เปียง
อ่ะ นมตึงดีนมตึงดีเป็นเดิม นะครับ เป็นเด็กม่านอยู่เอาทัดมาล่าก็มีเด้ ขวัญจับดีพี่น้องนะครับขวัญทัดมาล่าก็มีนะครับ สวงดี นะครับ เอา นะครับ เขา เบิ่งกันบ่ออกได้กันเดียวพี่น้องอาจจะลูกสองหรือลูกสองในท้องครับ เล็บงามอยู่นะครับขวัญสองทางมีนะ ได้จักลูกหรือครับ
นี่แหละครับลูก ตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องพี่น้องครับอ่ะ แม่แยกลูกลูกสองในท้องนะครับห้าเดือนนะครับหางยาวเล็บงาม สนใจติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่ห้าหนึ่งศูนย์
สี่ห้าหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่นั่นครับสนใจโทรมาสอบถามมันครับ มาแต่อำเภอใดกัน
อำเภอเมืองวดีครับ
อยู่เมื่อยนะครับควายประจำการอยู่เมื่อยวดีนั่นครับ สนใจโทรมาสอบถามมัน อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะ บ่ไก่พี่น้องครับอยู่ทางนี้นะครับ ไปทางกุชินาไร่บัวขาวพี่น้องเมยวดีหนองพอกนะครับสนใจโทรมาสอบถามบริเวณนั้นครับ โซนนั้นพี่น้อง
ผมบอกอะไรผมเจ็ดหนึ่งสี่ได้น้อง
แอนเจ็ดหนึ่งสี่นะ อืม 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 มีมูลามันเป็น ผสมเนาะมีแต่ควายเลือ ไม่หอยไปอยู่ มื่อนี้ บรรยากาศซื้อขายกับพ่อไปได้อยู่นะครับผู้ชมหลายอยู่นะครับ ครับ ควายโคมใหญ่ๆกับ พ่อมีได้เบิงอยู่นะครับพ่อมีได้เบิงอยู่นะครับ พ่อมีได้เบิงอยู่นะครับ มื่อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีนะครับแอดมินสิพาไปเบิ่งงัวนะครับ อีกประมาณจักห้านาทีนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับ ไปเบรกพักกินน้ำก่อนนะครับท่านใดนะครับ สนใจอยากเบิ่งงัวก็เดี๋ยวค่อยตามมาใหม่นะครับ อีกประมาณห้านาทีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะแวะมาให้กำลังใจกันนะ ท่านใดมาบ่ท่านก็มาชมย้อนหลังเอานะครับมาชมย้อนหลังเอานะมื้อนี้อยู่ นะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่ามุมนั้นนะครับเลย นะครับตรงข้ามเนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะครับตรงข้ามตรงข้ามสนามเป็นโรงพยาบาลอำเภอสมเด็จนะครับ ตามผมมันต่อราคากันอยู่ ป๋าเพิ่นสิซื้อไปเลี้ยงบ่เนาะโคมใจ แม่ลูกนี่ นะครับ มีลูก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมินขออนุญาตลงก่อนนะครับ ซึ่งช่วงทางนี้มันเป็นควายเนื้อหมดเลยพี่น้องครับมีแต่ควายเนื้อ <laughs> ในห้อยเพิ่นขายควายเนื้อเพิ่นขายเพิ่นขายส่งเด้อ เพิ่นขายในห้าง เพิ่นบ่ไปส่งไกลดอก <laughs> ครับ